สวัสดีครับ ตาบุญเกี่ยวข้าวแล้วข้าวนาโยน ข้าวหอมนิล เกี่ยวจะเสร็จแล้วครับ ใช้มือเกี่ยวบ้างเครื่องตัดหญ้าเกี่ยวบ้าง คุณภรรยาคุณน้อยคุณยายน้อย มาแย่งเกี่ยว เขาอยากเกี่ยวข้าวนาโยน ข้าวหอมนิลซะด้วย ได้ประมาณนี้แล้วครับข้าวที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียว ใช้แต่ ปุ๋ยหมัก ทำเอง แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนี่ยได้ขนาดนี้เนาะ เนี่ยราดข้าวก็เป็นอย่างเงี้ย นี่ ราดข้าวก็เป็นอย่างนี้ ส่วนนี้เกี่ยวเมื่อวานนี้ วันนี้ก็วันที่ 25 มีนาคม 2563 เนาะ นี่ก็เลยมาถ่ายข้าวเกี่ยวข้าวหอมนิลกำลังจะเสร็จแล้ว เกี่ยวจะเสร็จแล้วทำแค่6 งาน ทำกิน ได้กินจริงๆ ข้าวที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี แม้แต่เม็ดเดียว จะได้กินซะแล้ว โอ้ยแบบนี้ ทำกินไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเนาะ ทำขาย ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> ผลผลิตมันจะสูงกว่านี้ถ้าหากใช้ปุ๋ยเคมี นะเขาบอกว่าเอ๊ะข้าวที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีทำไมมันแพง ก็แพงที่ผลผลิตมันต่ำ ทำยากกว่า เนี่ย เกี่ยวใกล้จะเสร็จแล้วใช้มือเกี่ยวเอา รถเกี่ยวนิดหน่อย เพราะแฟนเขาชอบ เกี่ยวข้าว ผมเลยเครื่องตัดหญ้าเอามาเกี่ยวข้าวเลยไม่ได้เกี่ยวเอาดูตาไคร้ข้างๆนาห้างนาเรา นี่ห้างนาเรา พริกมะเขืออะไรก็ว่าไป น่ะบ่อบาดาลน้ำออกนิ้วเดียว จนคนมาเจาะบ่อเขาไม่คิดตังค์อ่ะ ดูที่นอนเขา น้ำในแถวนี้ก็จะแห้งแล้วนี่แห้งแล้วเดี๋ยวเอาปั๊มชักมาสูบ นี่ดูมัดข้าว เอาแบบโบราณเราแหละ พ่อแม่สอนมาให้มัดข้าวหอบข้าวกันแบบนี้ มัดรวมไว้ แล้วก็ใช้ ไม้มาหาบเอา ทีละฟ่อน เรียกเป็นฟ่อนเนาะ ฟ่อนละ1 ถังประมาณนั้น แต่ส่วนมากจะไม่ต่ำ1 ถังจะเกินถัง นี่ เจ๊น้อยเขาเกี่ยวเอาไว้มัดเป็นมัดมัด ฟ่อนหนึ่งนี้ประมาณ50 กรัมนะครับ ที่มัดเป็นกำเป็นกำไว้เนี่ย นี่ข้าวแก่ทีหลัง แก่ทีหลังก็เลย เอาไว้ก่อนเผื่อนกเผื่อหนู ถ้านกหนูไม่กินเราก็กิน ก็พอใช้ได้แล้วเนี่ย พอใช้ได้เนาะ ดู มัดข้าวแบบโบราณเรา พ่อแม่พาทำพาหอบพามัดแบบนี้ โอ้ยอ่อนสอน อ่อนสอนเด้ห่วงเขา สงสัยเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ยป่นอยู่เนี่ย เนี่ย ข้าวหอมมะลิเนี่ยป่นอยู่เนี่ย ป่นข้าวหอมนิลนะ เบิงลาดเข้านี่น้อยเอ้มันเป็นกำเป็นกำเป็นระเบียบเรียบร้อยดีจัง คุณภรรยาสุดที่รักนี่ก็ได้ แม่แน่นอนแท้ๆว่ะความพยายาม อ้าว จักมัดเป็นกำแล้วก็วางเป็นลาดแบบนี้ แถวนี้วางเป็นลาดแน่ดูที่พี่น้องดูสิ นี่ผลงานของเย็นน้อยเขาคุณภรรยาสุดที่รัก เกี่ยวข้าวเอาไว้ สองคนก็ ช่วยกันทำมาหากิน จะว่าไปแล้วไม่น่าทำอะไรมากมายหรอกเนาะคนเรากินข้าวมือหนึ่งมือหนึ่งนี่ก็มือหนึ่งเวลาหนึ่งก็ไม่เกิน20 คำเนาะ แต่ก็มีแรงก็ทำไปเรื่อยๆ โน่นไกลๆโน่นเห็นไหม ฟางทองคำพร้อมด้วยต้นมะละกอที่เหลือจากน้ำท่วม พอใช้ได้พอใช้ได้ ข้าวของ ทำไว้พืชผักที่ปลูกเอาไว้ พอได้กินอุ้ยพอได้กินที่ไหนล่ะกะเพราเนี่ย โอ้ยอ่อนตอนใบกะเพรา ใบกะเพรา แก้วมังกรกับบัก ขามเทศ บักสีดาหรือบักฝรั่ง กินหมดดอกเนาะ หน้าแรงนี่ เดือนมีนานี่ มีฟักทอง มีหน่วยฟักทองให้เบิ่งอีกเนี่ย โอ้หน่วยฟักทอง ลูกฟักทองก็มีหน้าแรงอ่ะเนี่ยดอกมี ต้นมี ของแถมผักบุ้ง ผักบุ้งบำรุงสายตาอุ้ยขึ้นมายั่วเยะช่างมัน เก็บไปให้หมูกินก็ได้ให้ปลานิลกินก็ดี ผักบุ้งเนี่ย ไอ้เครือตดหมาเนี่ย นี่เขาเรียกว่าเครือตดหมาเนาะบ้านผมไม่รู้ที่อื่นเขาเรียกกันยังไง อันนี้แหละ ผมเอาไปสับๆแล้วก็หมัก ใส่ยา ยาเส้นยาตั้งอะไรเนี่ย ใส่ไอ้นั่นมั่งไอ้นี่มั่งตามไร่ตามนาเราเนี่ยที่มันเหม็นที่แมงไม่กัดไม่กวนไม่กินเนี่ยมันเหม็นเนี่ย มันเบื่อมันเมามันละมั้ง เอาไปทำน้ำหมักเอาไว้สัก7 วันหรือว่า10 วัน แล้วก็เอามาฉีดไล่แมลง มันถึงกับตายเชียวนะบางชนิดตาย บางชนิดไม่ตาย ก็ทำไป เราจะได้ไม่ต้องกลัวสารเคมีเมื่อก่อนผมบ้าสารเคมีมานาน หลงทางอยู่นาน เหลือจาก แมง เราค่อยกินก็ ไม่อดไม่อยาก เนี่ย เอาลองดูปีนี้ปีแรก ที่จะทำเกษตรอินทรีย์ แต่ไม่ถึงกับออร์แกนิกหรอกเนาะ เพราะออร์แกนิกเป็นไปไม่ได้ยากมาก น้ำที่นาที่อื่นเขาที่เขาไหลมาหาเรา ดูฟ้อนข้าวฟ้อนข้าวโอ้ ฟ้อนข้าวมัดเอาไว้มัดละประมาณ1 ถัง1 ถังเนี่ยเนาะพอจะได้มั้งเนาะ อันนี้ทั้งหมดนี่ก็ได้ประมาณ จะได้ประมาณ30 กว่าถัง นะอันนี้ก็ประมาณ3 งาน 30-40 ถัง ก็ได้เท่านี้แหละ ดีที่สุดก็ได้แค่นี้แหละอันนี้ข้าวที่ยังไม่ทันแก่ เปิดวิทยุเอาไว้
สมุนไพรบ้านรักแท้
โฆษณา
โคกสำโรงตั้งอยู่
ยา
บริเวณบขสแคแลนด์
บางทีเขาก็เปิดหมอลำให้ฟัง ความสุขเล็กๆน้อยๆเอาละมั้งหลายนาทีละมั้ง คลิปนี้
สมุนไพร สอนยากระใส
คนดูจะเบื่อเนาะ จบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับจากตาบุญ จากตาบุญเนาะ
ตราพลอยเพชรขับล้างสาร